ครับผมสวัสดีครับสมาชิกข่าวบอลเต็งประจำวันที่สิบหกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับที่เด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวเน้นๆนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่ ไลน์ ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาหนีในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยครับหนึ่งคู่ในนั้นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแข่งเวลาตีสองตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมเซาท์แฮมป์ตันเจอกับทีมเปรสตันนะครับ จะบ้านอันดับที่สี่ สิบเอ็ดนัดมีแปดสิบเอ็ดแต้มทีมอันดับที่สิบ สี่สิบสองนัดมีหกสิบสามแต้ม ล่าสุดที่เจอกันกินกันไม่ลงเจ้าไปที่สองประตูต่อสอง มาดูฟอร์มเกมเล่นนัดล่าสุดทั้งสองทีมล่าสุดทีมเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะวัตฟอร์ดไปสามประตูต่อสอง ส่วนทีมเยือนเปรสตันล่าสุดนะครับแพ้ทีมนอริชซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันลงสนามเกมลีกมาก็สี่สิบเอ็ดนัดนะครับน้อยกว่าหนึ่งเกมชนะยี่สิบสี่เสมอเก้าแพ้ไปแปด ห้าเกมล่าสุดในเกมลีกชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนเปรสตันบ้างก็ลงสนามเกมลีกมาสิบสองนัดแข่งมากกว่าหนึ่งเกมนะครับชนะสิบแปดเสมอเก้าแพ้ไปสิบห้า ห้านัดล่าสุดในเกมลีกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับ จากการโดยรวมมองผลในหลังไปแน่นอนครับเซาท์แฮมป์ตันดูดีกว่าราคาไม่ทีมเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันต่อในราคาลูกครึ่งนะครับแน่นอนครับมองตามฟอร์มก็ถือว่าช่วงนี้เซาท์แฮมป์ตันดูผลงานดูดีกว่าสามนัดล่าสุดในเกมลีกยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันและก็เป็นการชนะต่อเนื่องติดต่อกันสองเกมล่าสุดด้วยนะครับแต่มองว่าบอลคู่นี้ได้เปิดมาราคาค่อนข้างจะแพงนะครับเซาท์แฮมป์ตันชนะได้ผมมองว่าไม่น่าจะเกินแต้มต่อนะครับ มั่นใจบอลรองครับรองเปรสตันในราคาลูกครึ่งผมมองแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ด้านล่างเลยขอบคุณครับ